ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่สามศูนย์ค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าได้ไปขุดกบค่ะ เพิ่นก็ขุดไปก็เอามือจกเขาในหูเนาะค่ะกะเห็นกบค่ะ เอาออกมาตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็จกเข้าไปอีกเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นกบสองตัว ผัวเมียเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวผู้กับตัวแม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นดีใจแห้งเนาะค่ะ เพิ่นก็ประกาศมาเพิ่นว่าเพิ่นได้กบค่ะ ก็หลังจากนั้นเพิ่นก็ ตื่นขึ้นค่ะ ตื่นขึ้นมาเนาะค่ะยามมื้อเช้า เพิ่นก็ย่างไปค่ะก็มีงูเนาะค่ะ งูอยู่ใบกล้วยเพิ่นว่าเนาะค่ะอยู่ต้นกล้วย เพิ่นก็ย่างไปก็มีงูตกลงมาค่ะ ผ่านหน้าคุณยายไล่มาเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายไล่สิเป็นจังไดเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังไดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ
จ้า
ค่ะ
ยายค่
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ
ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายไร่เนาะค่ะ ก็งวดนี้ก็บ่ค่อยได้ติดตามเนาะค่ะ เพราะว่าคุณยายเพิ่นยากเนาะค่ะเนาะยากนำข้าวนำน้ำเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ยาก สามให้สามง่า
ค่ะ มามื้อนี้ก็มาพ้อคุณยายค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ ฝันว่าจั่งใดคะคุณยาย
โอ้ยไปเมื่อคืนพันว่าไปขุดกบ ย่างไปย่างไปเห็นกบเห็นหู ขุดลงไปเห็นกบสองตัว ตัวใหญ่ เออกบขุดอะไรไปเอามากบหนึ่งหัวย่างอยู่ตัวหนึ่งก็แม่ว่าไง ย่างอยู่หู
ค่ะ ค่ะ
เอามาอีกกบคอกำเหรอ กบหอยแม่ไม่กบนี่
ค่ะ
อืมไม่งั้นก็ขุดขุดใส่คุอืมกบสองตัว
กบสองตัว
เออไปบังไง
ขุดในรู
ขุดไปหู
ในหูเดียวกันบอกคุณยาย
หูเดียวก็ไม่ชอบกันธรรมดาเขากบเขาง่าย
อืมค่ะ
เมื่อเราไม่ร่ำเขาเว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ โดยปกติแล้วกบนี่มันสิอยู่รูละตัวอยู่บ่คุณยาย
แต่กี้มันก็อยู่หูโจมันมันเข้าง่ายเลย
แต่ว่าในความฝันของคุณยายนี่คือมันอยู่นำกันในรูเดียว
มันมันอยู่กัน มันอยู่กันกบเขาง่ายโบราณโบราณอีพ่อแม่เพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ากบเป็นครูผัวเมีย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
กบผัวเมียกัน
เพิ่นจำศีลว่าง่ายๆซะเนาะ
เออมันจำสิง
ค่ะ เพิ่นก็จำศีลนำกันคู่ผัวเมียเนาะคุณยายเนาะ
เออคุดลงไปเห็นตัวเดียวบาดเห็นตัวอี บาดนี่ เพิ่นตีงี้ยะงี้ยะในหูนะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่จกลงไปอีก เอามาอีกกบสองตัว
เป็นสองตัว
อืมตีเก้าสองตัว
อืมเก้าสอง
บันไม่ใหญ่มากแซ่หุ่นงูสัตว์หนาไม่ใหญ่เด้
ตัดแบบใดคุณยาย
งูไปอยู่กกล้วยเอาลงมาแม่เชียงสิมาพี่ละ
โอ้เพิ่นอยู่เทิงกกล้วยงูนั่นห้อยอยู่เทิงกกล้วย
เอองู <coughs> งูเขียวมันว้าวลงมาแม่ใหญ่ก็ห้องโอ้แม่ใหญ่ว่าโอ้โชคโชคโชคเห็นงูหน้าบ้านฉันพันหน้าเสาแม่ก็วางสิ
อืม
แม่ใหญ่ก็สั่นเข้าไป
ไก่บ่คุณยายไก่บ่
ฮะ
ไก่บ่
โอ้ไก่น้อยอีนั่นนี่กุ้งกิ้งยังมายังไม่ไรงูงูอ่ะ
โอ้
งูหน้าบ้านฉันพันหน้าเสากูไม่โชคเลยกูไม่โชคเลยแม่ก็เว่ามาจะหุ่น
ตัวตัวนี้บ่ได้ฝันเนาะ
บริพันธ์ออกมาย่างมาสิมาหามันโตนี่ล่ะ
เออค่ะ
คุณจะงั้นหน้านี่มา
ค่ะ
งูมาตัดหนางูเขียวบ่งูอย่างอื่นหัวมันอยู่กลางกล้วยแม่ก็หะมากงอข้างข้างกระแทกมันแทบแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ก็กล้วยมันก็อยู่กระแทกข้างนี่มันย่างมาวับบ่ว่ายังวะงูเขียวไผ่กลมบ่เกี่ยวงูเขียวเกี่ยวเด้องูเขียวเคยเกี่ยวเด้อ
ค่ะ
แม่ก็ว่าโอ้เห็นงูกับบ้านเห็นพันไงเสาโชคโชคโชคแม่ก็ว่าย่างไม่เหรอ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายไปหากบนี่คุณยายไปกับไผคะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
เอาเสียมไปขุดในหู
ไปหาขุดเนาะ
ไปหาขุดเนาะ
หากินหาอยาก
หากินหาอยากตัวกบเขาไงเขาว่าแต่กี้โบราณโบราณว่ากบเขา
อืม
ค่ะคุณยายก็เลยสิแปลเป็นเก้าสอง
ไง เก้าสองเสางูใส่
ถ้าสามตัวเด้คุณยาย
เมื่อเจ็ดเก้าสองแล้วเว้ย
เจ็ดเก้าสอง
อืม
เจ็ดเก้าสอง
ว่าเก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
เอาสลีละบ่หลายโตหรอก
แต่ว่าได้จับเอามือจกเข้าไปในหูอยู่เนาะคุณยายเนาะ
มือแล้ว
หูนี่คุณยายสิแปลเป็นตัวใด
ยัง
หู หูกบ
หู หูกบหูกลมๆนะ
เป็นทุนกันเลย
ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
อืมคนตัดเก๊กออก
แต่ว่า มือนี่บ่เอาบ่คุณยาย
มือหาห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสองแล้วก็เก้าสองศูนย์
อืมเก้าสองศูนย์
ว่ากบเพิ่นอยู่ในหูสองตัวเนาะคุณยายเนาะ
โอ้มันยืนกบตัวเมียมันนะตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดคุณยายมาแต่ใส่คันเจ็ด
ว่าก็เห็นงูดิ
โอ้เจ็ดนี่ตีใส่งู
แต่เก่าคุณยายเห็นงูนี่สิมักมีโศกแม่นบ่คือคือจังได้ตีเขามานี่
มีแล้ว เออซื้อเข้ามา
มีโศกบ่คุณยาย
เจ็ดนี่คุณยายเอางูเนาะ
เอางูใส่
โอ
บริพันธ์ดอกนี่
้ ค่ะ
ย่างขึ้นมาหามันโตนี่งูตัดหนาเด้
บ่แม่นตัดบ่แม่นตัดอยู่ดิน
งูโตลงมา
เพราะว่าเพิ่นห้อยอยู่ต้นกล้วย
อยู่กล้วย
เพิ่นผัดหล่นลงมาทางหน้า
มันโตลงมาใส่หนาแม่แม่สิขึ้นมาเฮือน
อืม ค่ะ
เรียกว่าแม่สีน้ำเจ็ด
อืม
เจ็ดเก้าสองก็ได้
ค่ะ
ค่ะ เก้าเก้าสองก็ได้เนาะคุณยายเนาะ
เออเก้าเก้าสองก็ได้
หรือว่าเก้าสองศูนย์
เออนั่นละ
หรืออาจสิเป็นเก้าห้าเก้าสองก็ได้เนาะ
หัวสันตัว
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ก็นี่ละ
บัดนี้จับได้แล้วไปจั่งใดต่อคุณยาย
นี่เนี่ย เอาขึ้นมาเฮือนตัว
เอาขึ้นมาเรือนเลย
อืม
ได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วบ่
บ่ทันได้กินดอก
มีผู้ใดเห็นนำบ่กบสองตัวนี่
ว้ายก็สิมาโฆษณาตัวอันไม่ใช่ว่ากูได้กบเว้ยกูได้กบสองตัวเว้ยไม่ไม่
ดีใจฮ้องมาแต่เงินนาพู้น
เอออยากให้มันใหญ่หูหนวกแกยิ่งนะ
อ๋อค่ะ
เออมันยิ่งหรอก
อยากอ้างพ่อใหญ่ว่าซั้นสา
เดี๋ยวอ้าง อ้างในครอบครัว
ค่ะ ว่าเจ้าของนี่ได้กบมาแต่
โอ้ยกูได้กบได้กบกูกบได้กบสองตัวเว้ยว่าถึงนะมันใหญ่
นา
อ๋อประกาศมา
คือคือมันใหญ่ว่าประกาศมันใหญ่ก็อวดเนาะ
ค่ะ เพราะว่าดีใจแห้ง
ค่ะ
ไก่กว่ากบกลมใหญ่
อืม
คู่กันเลย
สองตัว
บัดแนวทางตัวเลขที่คุณยายให้มานี่คุณยายมักตัวใดแรง
อืม โอ้ยแม่ยังแม่ยังมักอยู่เก่าสองกับเก่าเก่า
มักเก้าสองกับเก้าเก้า
เออ
งวดนี้เนาะคุณยายเนาะ เป็นจั่งใดตุ๊กแกร้องอีกบ่
มันคงชุดไทยบ่เหรอมันคงชุดไทยบ่นี่
บ่บ่ค่ะคุณยาย โค้งสุดท้ายสิมาอีกรอบหนึ่งอยู่ค่ะ
มอมอเนาะ
ใกล้
โอ้ยไกลๆผมเด้อจะมาอีกเด้อให้ฟันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมก่อน
ค่ะ
เป็นจั่งใดคุณยายตุ๊กแกร้องอีกบ่รอบนี้
ห้องเชื่อเยอะอ่ะเป็นห้องดู
บ่ทัน บ่ทันคักเนาะ
บ่ต้องขับ
เอาไว้โค้งสุดท้ายเนาะคุณยายเนาะ
คงชุดไทย
ค่ะ
เชียงไปเรื่อย
ค่ะ
แม่ก็เชียงคือกันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็บ่สนเลยลูก
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเฮาได้รับชมรับฟังทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณคุณยายได้หลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่สามศูนย์ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหายากินหายาค่ะ เพิ่นได้ไปขุดกบค่ะ เพิ่นไปขุดกบ คุณยายไล่ก็ได้กบใหญ่เนาะค่ะสองตัวเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นกะหลังจากนั้นเพิ่นกะย่างมาตาหน้าเพิ่นเนาะค่ะก็มีงูเนาะค่ะ ตัดหน้าเนาะค่ะหล่นลงมาจากต้นกล้วยเนาะค่ะ งูนี่เพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ตีเป็นเจ็ดค่ะ กบเพิ่นก็ตีเป็นเก้าสองโตวเพิ่นก็ตีเป็นสองค่ะเจ็ดเก้าสองเพิ่นว่าเนาะค่ะเจ็ดเก้าสองค่ะกะเพิ่นกะเก้าเก้าสองค่ะเก้าเก้าสองเก้าสองศูนย์ค่ะห้าเก้าสองหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ใส่กะจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ